เฮ้ย มีบอส โอ้โห เจ้าตัวนี้มันถือป้ายข้างทางมา <laughs> unit ของเราค่อนข้างจะแข็งแกร่งใช้ได้ ส่งออกไปอีก ไปฟาดมัน แล้วก็ stun หมู่นี้ละกันเพื่อน โอ้โห เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาติปะไปนะครับ กับเกม Camp Defense แคมป์รถบรรทุกป้องกันซอมบี้นั่นเองนะครับ แม่สำหรับเกมนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับผม เราจะได้ทำการเล่นเป็นเหล่าผู้รอดชีวิตที่มาอาศัยอยู่บนแคมป์รถบรรทุกคันหนึ่ง อยู่บนรถแบบว่าเป็นบ้านไปเลยนะแบบนี้ เราจะต้องทำการปราบเหล่าซอมบี้ เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆ แล้วก็อัปเกรดแคมป์ให้แข็งแกร่งมากขึ้น ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการปกป้องฐานในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ด่านที่หนึ่งงั้นสินะ โอ้โห เราจะได้เจอกับเหล่าซอมบี้ที่บุกเข้ามาแบบนี้ โอ้โห โอ้โห ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเลยเพื่อน ปุ้ง ปุ้ง พลแม่นปืน สุดยอด ของจริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เราสามารถทำการสร้างแคมป์ให้สูงมากขึ้นกว่านี้ได้ด้วยนะ นี่ก็คือการอัปเกรดรถ นี่ อัปเกรดพวกพลแม่นปืน แล้วก็ด้านบนนะครับ เป็นพวกเหล่าพลปืนที่คอยยิงสกัดด้านบน เอาละเราจะเริ่มจากการอัปเกรด sniper กันก่อนเออจากนั้นก็ด้านบน เนี่ยผมพลัง power แรงขึ้นจาก แปด เป็น สิบสอง นะครับ คราวนี้บาบยิงทั้งพื้นดินแล้วก็ตัวที่บินได้ด้วย แสดงว่ามีซอมบี้ที่สามารถบินได้นะครับผม โอ้โหโคตรน่ากลัว แล้วคนนี้ล่ะ ยิงได้ทั้งหมด คนนี้ล่ะ อ๋อ summon แบบว่าหน่วยทหารออกไปทำการต่อสู้ภาคพื้นดินกันได้ เฮ้ย ใช้ได้อยู่ อัปเกรด ตอนนี้ก็ wave ที่สอง ลุย มา พวกซอมบี้ผู้หญิง เจอ sniper กับด้านบน โอ้โห ยิงกระจุยกระจาย ส่งออกไป unit ของข้า นั่นแหละ ส่งคนออกไปตาย <laughs> ไม่ใช่ ออกไปต่อสู้ หุย นั่นมันซอมบี้หน้าผี โอ้โห สามารถทำการพ่นอ้วกได้ อืม เรียบร้อย ยังแข็งแกร่งอยู่เพื่อน มีการอยู่กันเป็น clan ด้วยล่ะ อืม ใช้ได้นะครับ wave ที่สาม มา ยังไม่ต้องอัปเกรด นี่ sniper เฮ้ย สามารถทำการ นี่ผมกำหนดพื้นที่ปาระเบิด แล้วก็นี่เลย ออกไปต่อสู้ โพ เจอท่อเหล็กกันหน่อย อืมเออ ไม่ ประชากรของข้า โอ้ย กลายเป็นกระดูก เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฮึบ นี่ ใจเย็น ไอ้ผีอ้วก มันมาแล้ว อุ้ย ซอมบี้ไส้ไหล แม่เจ้าอู้หูย โยนชิ้นเนื้อ อย่า ยิงไป เอ้ย แล้วเข้า เออ เรียบร้อย คราวนี้ก็มีประมาณ สองพัน อัปเกรดลดให้แข็งแกร่งมากขึ้น อย่า เนี่ยผม ปรืบ สักกี่เลเวลดีเอ่ย ห้าเลเวล เฮ้ย เพิ่มชั้นขึ้นมาได้ นี่แหละที่เราอยากจะพูดถึง unit ตอนนี้ โอ้โห มีให้ซื้อแบบว่าหลายตัวกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใช้เงินซื้อดีกว่า งั้นเอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ไว้ก่อนละกัน <laughs> อัปเกรดมือ snipe อ่าแล้วก็ออกลุย ตอนนี้เราสามารถยิงสกัดพวกนี้ได้อยู่ ปล่อย unit เอาไปก่อน แล้วก็ตอนนี้ sniper จัดการ อืมด้านหลังครับผม มา ระหว่างนี้ โอ้โหท่าทางเจ้าพวกนี้ เฮ้ย โหดร้ายเอาเรื่อง เดี๋ยวก่อน ออกไปก่อน อือจัดการด้านหลัง เอ้ย ไอตัวอ้วก แล้วก็ด้านหน้า เร็ว ยิงสกัดหน่อย โอ้โหพลแม่นปืนด้านบน เฮ้ย ยิงช้าเหลือเกิน เอาละออกมาอีกแล้ว นั่นแหละสายแทงด้านหน้า โพะโพะตาย ฮือชึบหนีระเบิดใส่ เออ กว่าจะตายได้ โอ้โหรถเกือบพัง ให้ตายเถอะ พวกนี้มันแข็งแกร่งจริงๆ สามารถทำการดูโฆษณาเพื่อรับเงินเพิ่มขึ้นได้ จัดไปเลย ได้เงินมาเยอะ เก็บไว้ก่อน อืม ใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมไปให้ดาวกันนะ สำหรับในตอนนี้ เฮ้ย สามารถใช้คนนี้ได้ เจ้าแจ็คครับผม damage อืมสิบในยี่สิบ stun โอ้ทำให้ศัตรู stun แบบว่าเป็น area ได้ครับผม จัดไปพันหนึ่งประจำฐานกันหน่อยเจ้าแจ็ค แล้วก็อัปเกรดเจ้าแจ็คเพิ่ม เพื่อการโจมตีที่รุนแรง อ่า จากนั้นก็พวกนี้พลปืน อัปเกรดอีกทีหนึ่งโอ้โหเลเวลห้าท่าทางจะแข็งแกร่งพอใช้ได้นะคราวนี้ โอเค เงินไม่เหลือแล้ว ออกลุยกันต่อ เอาละตอนนี้ยิงสกัดมันเจ้าพวกซอมบี้พ่นอ้วก แล้วก็ stun เป็นหมู่คณะ เฮ้ยระเบิด stun หรือนี่ผม stun เสร็จเจอระเบิดด้วย เฮ้ยมีบอส โอ้โห เจ้าตัวนี้มันถือป้ายข้างทางมา <laughs> ใจเย็นใจเย็น stun มันหน่อยเพื่อน อืมบอสก็ stun ได้ แล้วก็ระเบิดลงหัว เฮ้ย สุดยอด เป็นไง ได้พันเจ็ดร้อยดูโฆษณาเพิ่มตังสี่พันสี่ร้อยแล้วกันนะคราวนี้ อัปเกรดอะไรกันดีนะ ควรจะอัปเกรดลดเพิ่มเติมหรือเปล่า ตอนนี้เน้นที่การจู่โจมก่อนละกัน ด้านบนอย่าอัปเกรดเพิ่ม อืมเริ่มจะแพงขึ้น งั้นขอเป็นแจ็ค เออ เอลลี่ แล้วก็ชื่ออะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้อุ้ยมีการปลดล็อกแคมป์ดูสิโอ้ยแคมป์ด้านบน สามารถใช้เงินนะครับ อัปเกรดสิ่งต่างๆได้งั้นสินะ แล้วก็เก็บเงินได้ด้วยแม่คล้ายๆกับเกมหนึ่งเลยนะ ที่เราเคยเล่น เดี๋ยวต้องเก็บให้ครบหมื่นหนึ่งเพื่อจะได้สามารถนำตัวละครมาฝึกที่ค่ายฝึกฝนได้ ลุย wave ที่หก เอาแล้วนะตอนนี้ ส่งออกไปก่อนนี่รับรองว่าฟาดหน้าแหกแน่นอน จากนั้นก็ขอ stun กันหน่อย ด้านหลัง อืม แล้วก็ระเบิดหมู่บาบอย่างแรงโอ้โหเฮ้ย ด้านหน้าริ้วล้อมันเยอะ ใจเย็นออกมาฟาดแล้วเพื่อน เออ นั่นแหละ สกัดมัน แล้วก็ stun หลังไปก่อน อืมชอบโยนระเบิดมา เอาละระเบิดหมู่ไปด้วย โอ้โหผ่านแล้วเพื่อน ใช้ได้จริงๆ ดูโฆษณาเพิ่มเติมอีกแล้ว ตอนนี้ก็มีเงิน หนึ่งหมื่น กว่าปะอัปเกรดค่ายกันเลยเพื่อน ฟรึบนี่สนามฝึกซ้อม โอ้โห ต้องไปให้ถึง wave ที่ ยี่สิบ กันก่อน ถึงจะสามารถใช้ได้ เอ้า แล้วรีบสร้างเพื่ออะไร <laughs> ลุยกันต่อแล้วกันนะ เอาละส่งออกไปก่อนเพื่อน นี่แล้วก็ stun เหมือนเดิม เฮ้ย ซอมบี้อ้วน อื้อหือมาเป็นหมู่เออสลายพวกริ้วล้อก็ดี เฮ้ย ไอตาเขียว โอ้โห ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ขว้างไส้มาเยอะ อื้อหือ stun ก่อน นั่นแหละ พวกนี้ด้านหน้าดูท่าทางจะอันตรายเหมือนกัน เออ ตอนนี้ก็ด้านหลัง เอช พี เริ่มน้อย อือใช้ได้ เอาละตอนนี้ก็อัปเกรดอะไรเพิ่มกันดี รถของเราละกัน เฮ้ย เนี่ยผม อัพไปก่อน เผื่อจะมีการเพิ่ม unit กันได้ ฟรืบเอ้า เงินไม่พอ ไม่เป็นไร งั้นตอนนี้อัปเกรดเจ้าแจ็คเพิ่ม โอเค แล้วก็เอลลี่ เดี๋ยวด้านบนค่อยมาอัพเพิ่มกันนะ เพราะว่าใช้ถึง สามพัน กันเลย tower นี่ยังไม่ปลดล็อก คืออะไรก็ไม่รู้ มาเพื่อน เอาละตอนนี้เจ้าเขียวมาเพียบ แล้วก็ stun ด้านหลังไปก่อน โอ้โห กลุ่มใหญ่เลยนะ นี่สุดยอด เอาละตอนนี้ unit ของเราค่อนข้างจะแข็งแกร่งใช้ได้ ส่งออกไปอีก ไปฟาดมัน แล้วก็ stun หมู่นี้ละกันเพื่อน โอ้โห จากนั้นก็ อืม ระเบิดด้านหลัง นี่ด้านหน้าก็ค่อยๆยิงกันไป ได้อยู่ได้อยู่เออยังไม่ค่อยจะแข็งแกร่งอะไรมาก ด่านที่แปด ผ่านได้ชิวๆ เอาละคราวนี้ก็ได้เงินมาค่อนข้างจะเยอะ อัปเกรดรถเพิ่มเติม บราบนี้ เฮ้ย ด้านหน้า ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมได้ด้วย โอ้โห เป็นเหล่า gunner งั้นล่ะ สามารถถอนแล้วก็ไปอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้ก็ได้ อืม จริงๆก็ไม่น่าจะสมควรนะ อยู่ด้านบนนี่แหละดีแล้ว ส่วนมีอะไรอันอื่นก็ค่อยมาไว้ที่ด้านหน้าละกัน จากนั้นก็อัปเกรดตัวอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ นี่คืออะไรเอ่ย เจ้า โอ้โห เจสัน ออกไปตัดหัวศัตรูได้งั้นล่ะ แล้วก็เจ้าซิกใช้เพชรในการซื้อได้ อืม น่าสนใจแต่ก็เดี๋ยวขอดูไว้ก่อน ลุย wave ที่สิบ น่าจะมีเจ้าบอสอย่างแน่นอน เอาละนะตอนนี้ เราจะค่อยๆ stun กลุ่มนี้ เออ อุ๊ย โดนน้อย แต่นี่โดนเยอะๆ เออ ได้อยู่ พั่วพั่ว โอ้โห ไส้ไหล <laughs> ตอนนี้โอ้ย มันออกมาโคตรเยอะ เจ้าตัวอ้วก ขอจัดการตัวนี้ก่อน อืม แถวนี้มันเถื่อนเหลือเกิน ระเบิดไป เออ หายไปเกลี้ยง จากนั้นก็เลือดของป้อมยังถือว่าเหลือเฟือ นั่นแหละ สุดยอด ได้ตังค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะตอนนี้ มีเงิน หนึ่งหมื่น นี่มันตัวละครใหม่ Importal อะไรวะเนี่ย ค่อยๆ ปลดล็อกมาเรื่อยๆ summon สอง unit อ๋อ เรียกพวกมาสองตัว แสดงว่าเราควรจะอัปเกรดรถคันนี้เพิ่มเติม เพื่อเพิ่มเนื้อที่ ปราบ ปราบ อืม ยังไม่ได้ ไว้ก่อน ตัวใหม่ก็น่าลองใช้เหมือนกันนะ แต่ยังไม่ค่อยได้อัปเกรด เอาละตอนนี้ ยิงเข้าไป โป๊ะ โป๊ะ อือมา stun ด้านหลัง เออเจ้าพวกตำรวจเยอะๆ แล้วก็นี่เลยฮึบอืมระเบิด มีเจ้าบอสมาด้วย โอ้โหเจ้าบอสพีระมิด เดี๋ยวก่อนคราวนี้ เฮ้ย ป้อมจะแหก อือหือเอาด้านหน้าก่อน เอ้ย stun พวกนี้มันเยอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวก่อนไอ้พีระมิดมันมาตรงนี้แล้ว โอ้ย ฟันโคตรแรงครับผม เฮ้ย อย่าพึ่งแบบนี้สิ จัดการด้านหลังก่อน อืม มันโยนเป็นหมู่แล้วก็ระเบิดด้านหลัง อ่า คราวนี้ด้านหน้าก็ชิวๆ สุดยอดครับผม ถ้าเราไปจนถึงเลเวลสิบห้าจะมีการปลดล็อกช่องตรงนี้เพิ่มเติม ก็ดีเหมือนกัน งั้นก็ต้องเก็บเงินไว้ก่อน เอาละตอนนี้โยน stun ปล่อย unit เหมือนเดิม แล้วก็ระเบิดพวก อืม ซอมบี้ไส้ไหล โอ้โห ไม่ได้อัปเกรดพลแม่นปืนด้านบนมาสักพักแล้วนะ จะไหวหรือเปล่าเอ่ย ต้องไหว ต้องไหวเพื่อน ด้านหลัง ระเบิดรัวๆ โอ้โห ด้านหน้าก็เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม stun ด้านหน้า อ่า แล้วก็ปล่อย unit ด้านหน้าก่อน อืม ต้องรีบจัดการให้หมด อุ้ย เกือบจะตาย โอเคนะครับ เหลือแต่ไม่กี่ตัว เพราะฉะนั้นก็ชิวๆ stun มัน เออ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็มาอัปเกรดรถเพิ่มเติม บาบาบอือใส่เพิ่มได้อีกแล้ว แล้วก็ใส่เจ้านี่ไปเลย ดูสิความสามารถของเจ้านี่จะขนาดไหนกันนะ ปั๊บปั๊บอัปเกรด อืม เงินไม่พอ งั้นก็กลับฐานแป๊บหนึ่งนะ นี่มี สามพัน โอเค เอามาอัปเกรดตัวนี้เพิ่ม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลเวลหกกันแล้ว พอจะใช้ได้กันอยู่ ลุย มาส่งออกไป โอ้โห ตัวแซ่ เป็นคนเถื่อนงั้นล่ะ แทบไม่ได้ฟาดก็จะตายกันหมดแล้ว เฮ้ย โยนเข้าไป อืม แล้วก็ระเบิดรัวๆ นี่แต่ก็ช่วยแทงได้อยู่นะ แม่เป็นการถ่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เอาล่ะตอนนี้ stun ด้านไหนดี ด้านหลังก่อน ออกไปฟาดมัน นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดตรงอื่นเพิ่ม อย่า เออ ตายจนได้ โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เหมือนกันนะ ค่อยๆ อัปเกรด unit ต่อสู้กับซอมบี้ที่เก่งขึ้นไปเรื่อยๆ สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการแนะนำเกมใหม่ๆนะครับผม ในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ